รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ร่วมกับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ปุ๋ยออร์แกนิก ที พี ไอ บริษัทโคเรีย แอล อี ดี แอนด์ Equipment จำกัด
เวที คนเก่ง
สวัสดีครับเวทีคนเก่งมาแล้วนะครับเวทีของน้องระดับมัธยมศึกษาทั้งตอนต้นและตอนปลายนะครับการแข่งขันตอบคำถามชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งคำถามนั้นมีหลากหลายมากนะครับความรู้ทั่วไปหรือคำถามที่มาจากการเดินทางท่องเที่ยวและคำถามภาษาอังกฤษด้วยนะครับโรงเรียนไหนอยากส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันสมัครมาได้เลยนะครับรวมทีมม.ต้นและม.ปลายอย่างละหนึ่งคนสมัครมาที่ Facebook Fanpage เวทีคนเก่งครับแล้ววันนี้ครับก็เป็นการหาตัวแทนสายที่สองนะครับกำลังดำเนินอยู่ดูว่าแชมป์แต่ละสัปดาห์ใครได้คะแนนเท่าไหร่แล้วสูงสุดสองทีมจะมาพบกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นตัวแทนสายที่สองครับสองทีมวันนี้เป็นใครมาจากโรงเรียนไหนไปพบกันได้เลยครับ หนุ่มสาว ไอ คิว สูงจากโรงเรียนบ้านค่ายจังหวัดระยองพกความมั่นใจมาพร้อมชิงชัยกับสุดยอดคนเก่งจากโรงเรียนอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคมจังหวัดอ่างทองทีมใดจะพิชิตแชมป์ประจำสัปดาห์นี้ไปครองตามไปลุ้นกันเลย ช่วงร้อยเรื่องรอบโลก สนับสนุนโดย โฟร์ เอ็ม Multimedia โทร ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า ขนมปังเลอแปงที่ไหนเมื่อไหร่ก็อร่อยบขสนั่งเพลินเดินทางปลอดภัยโทร หนึ่งสี่เก้าศูนย์ ช่วงแรกนี้จะมีคำถามทีมละสามข้อนะครับและแต่ละข้อมีสามตัวเลือกและมีเวลาสิบห้าวินาทีในแต่ละข้อให้ตอบนะฮะตอบถูกข้อละห้าสิบคะแนนครับถ้าถูกหมดมีพิเศษให้อีกสามสิบคะแนนครับเพราะฉะนั้นถ้าเต็มก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนโรงเรียนแรกที่จะเริ่มตอบก็คือโรงเรียนบ้านค่ายจังหวัดระยองนะฮะจะเป็นโรงเรียนที่ได้ตอบก่อนพร้อมไหมครับชยพลและนิติการ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะฮะงั้นเริ่มเลยนะครับข้อหนึ่งครับ ผู้บริจาคโลหิตอายุระหว่าง สิบเจ็ดถึงห้าสิบห้า ปี สามารถบริจาคโลหิตได้ กี่ครั้งต่อปีครับ หนึ่ง สี่ครั้ง สอง สามครั้ง สาม สองครั้ง
สองครั้งค่ะ
ตอบข้อสาม สองครั้งต่อปีคำตอบที่ ผิดนะฮะไม่ใช่ครับคำตอบที่ถูกต้องคือต้องสี่ครั้งฮะคือได้สามเดือนครั้งสามเดือนครั้งได้เลยนะฮะก็คือปีหนึ่งได้สี่ครั้งแต่ถ้าอายุ หกสิบถึงหกสิบห้า ปีอันนี้จะได้ไม่เกินปีละสามครั้งคือทุกสี่เดือนถ้ามากกว่านั้นนะฮะ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ปีอันนี้จะบริจาคได้ไม่เกินปีละสองครั้งนะครับไม่ได้คะแนนในข้อแรกลุ้นข้อสองต่อไปนะครับ ศูนย์องศาเซลเซียส เท่ากับกี่องศาฟาเรนไฮต์ หนึ่ง สามสิบ สอง สามสิบเอ็ด สาม สามสิบสอง ข้อไหนครับ
สามสิบสององศาฟาเรนไฮต์ค่ะ
ข้อสามนะฮะสามสิบสององศาฟาเรนไฮต์นะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับห้าสิบคะแนน คือถ้าระบบองศาเซลเซียสเนี่ยจะมีจุดเยือกแข็งเป็นศูนย์องศาและจุดเดือดร้อยองศาอันนี้เราใช้กันแพร่หลายไปทั่วโลกโดยเฉพาะยิ่งวงการวิทยาศาสตร์ของประเทศยุโรปส่วนฟาเรนไฮต์นั้นจุดเยือกแข็งจะเป็นสามสิบสององศาฟาเรนไฮต์จุดน้ำเดือดจะเป็นสองร้อยสิบสององศาฟาเรนไฮต์นะครับปัจจุบันที่สหรัฐอเมริกาใช้ระบบนี้อยู่มาดูข้อที่สามครับแม่น้ำสองสีในจังหวัดอุบลราชธานีเกิดจากแม่น้ำโขงไหลมาบรรจบกับแม่น้ำอะไร หนึ่งแม่น้ำชี สองแม่น้ำมูลสามแม่น้ำปิงข้อไหนครับ
แม่น้ำมูลครับ
ตอบแม่น้ำมูลข้อสองนะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับห้าสิบคะแนน แม่น้ำสองสีนะครับเกิดขึ้นบริเวณดอนด่านปากแม่น้ำมูลที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับคือเขามีชื่อเรียกว่าโขงสีปูนมูลสีครามตอนนี้นะครับบ้านค่ายถูกไปสองข้อหนึ่งร้อยคะแนนครับ มาดูอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคมครับ นัทสิมาและนัทนรีนะครับพร้อมนะครับข้อหนึ่งครับ การหุงข้าวโดยใส่กะทิแทนน้ำเรียกว่าข้าวอะไร หนึ่งข้าวจี่ สองข้าวยาคู สามข้าวมันข้อไหนครับ
ข้าวมันค่ะ
ข้าวมันข้อสามนะฮะตอบข้าวมันมั่นใจไหม
ไม่ค่อยไม่ค่อยมั่นใจ
ไม่ค่อยมั่นใจนะครับแต่ถูกต้องนะครับห้าสิบคะแนน ส่วนข้าวจี่คือข้าวใส่กะทิแต่ปั้นเป็นก้อนแล้วเสียบไม้ชุบไข่ ย่างไฟอ่อนๆอู้หอมมากเลยนะฮะเคยเห็นไหมข้าวจี่ ข้าวยาคูคือข้าวเหนียวที่กวนกับกะทิและน้ำตาลนะครับเป็นขนมชนิดหนึ่งข้อสองครับวงโยธวาทิต เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอะไร หนึ่งปี่พาทย์สองแตรวงสามโปงลาง
ข้อสองแต่วงค่ะ
แตรวงคำตอบที่ ถูกต้องครับห้าสิบคะแนน ข้อต่อไปถ้าถูกนี่จะกลายเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนนะครับข้อสามครับพิธีสารเกียวโตมุ่งแก้ไขปัญหาด้านใด หนึ่ง สิ่งแวดล้อม สอง โรคระบาด สาม การก่อการร้ายข้อไหนครับ
ข้อหนึ่งสิ่งแวดล้อมค่ะ
ตอบข้อหนึ่งสิ่งแวดล้อมเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ พิธีสารเกียวโตเป็นการจัดประชุมนานาชาติเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจนถึงระดับที่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อความร้อนโลกนะฮะก็เป็นการพูดถึงด้านสิ่งแวดล้อมโดยตรงเลยมาดูสรุปคะแนนทั้งหมดครับหลังจากผ่านรอบแรกไปแล้วครับโรงเรียนบ้านค่ายจังหวัดระยองมีหนึ่งร้อยคะแนนครับ โรงเรียนอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคมหนึ่งร้อยแปดสิบคะแนน รอบหน้ามีทั้งสามร้อยยี่สิบคะแนนให้ลุ้นกันในช่วงเสน่ห์เมืองต้องห้ามพลาดแต่ตอนนี้พักสักครู่ครับ
เวที คนเก่ง เวที คนเก่ง
ช่วงเสน่ห์เมืองต้องห้ามพลาด สนับสนุนโดย สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด plus โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ปุ๋ยออร์แกนิก ที พี ไอ ช่วงเสน่ห์เมืองต้องห้ามพลาดนะครับคำถามจากรูปภาพมาแล้วและก็เป็นคำถามที่เกิดจากการเดินทางท่องเที่ยวเพราะการเดินทางคือการเรียนรู้นะครับที่เราจะพบเห็นอะไรที่แปลกใหม่ในชีวิตได้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด plus ก็มีอะไรน่าสนใจอยู่มากทีเดียวนะครับรอบนี้น้องจะได้เลือกภาพทีมละสองภาพเมื่อเลือกแล้วมีเวลาสิบห้าวินาทีในการตอบครับตอบถูกแปดสิบคะแนนไม่ตอบหรือตอบผิดทีมที่ไม่เลือกภาพนั้นก็มีโอกาสขโมยคะแนนแปดสิบคะแนนไปครับเราจะเริ่มจากทีมแรกก็คืออ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคมมีคะแนนนำนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบต่อหนึ่งร้อยจะได้เลือกภาพก่อนภาพไหนครับ
นมสดหนองโพค่ะ
นมสดหนองโพดื่มหนองโพให้เราโตไปด้วยกันมาดูภาพครับ นี่คือภาพตลาดน้ำวัดลำพญาจังหวัดนครปฐมเป็นแหล่งชุมชนสินค้าเกษตรกรรมหัตถกรรมและสินค้าพื้นเมืองเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ศึกษาวิถีชีวิตของชาวบ้านด้วยบรรยากาศคุ้งน้ำที่สวยงาม คำถามครับ ตลาดน้ำวัดลำพญาตั้งอยู่ริมแม่น้ำอะไรครับ ไม่ได้ตอบนะครับหมดเวลา โอกาสขโมยคะแนนมาแล้วนะครับบ้านค่ายที่ทำคะแนนเพื่อจะมาตีเสมอครับสิบห้าวินาทีครับ หมดเวลาครับไม่ได้ตอบนะฮะ ลองไปฟังเฉลยจากผู้อำนวยการภูมิภาคภาคกลางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้คือ แม่น้ำท่าจีน หรือชาวบ้านเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า แม่น้ำนครชัยศรี ตลาดน้ำวัดลำพญา แห่งอำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม เริ่มเปิดให้บริการครั้งแรกเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยในช่วงแรกเปิดบริการเฉพาะวันอาทิตย์ต่อมาเป็นที่รู้จักมากขึ้น จึงเปิดบริการทุกวันเสาร์และอาทิตย์รวมทั้งวันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาปัจจุบันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศ นักท่องเที่ยวสามารถล่องเรือชมธรรมชาติสองฝั่งแม่น้ำและวิถีชีวิตของชาวบ้าน นอกจากนี้ยังมีร้านค้าในตลาดน้ำวัดลำพญา ที่มีสินค้าหลากหลายชนิดกลายเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจครับ
แม่น้ำท่าจีนหรือแม่น้ำนครชัยศรีนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องไม่มีทีมใดได้คะแนนจากภาพนี้อ่ามาลุ้นภาพต่อไปครับโรงเรียนบ้านค่ายได้เลือกครับภาพไหนดีครับ
ปตทพลังที่ยั่งยืนครับ
ปตทพลังที่ยั่งยืนมาดูภาพครับ ที่เห็นนี่คือผักนานาชนิดการปลูกพืชโดยไม่ใช้ดินจะมีสองลักษณะคือ หนึ่ง ปลูกพืชลงบนวัสดุปลูกชนิดต่างๆแทนดินเช่นแผ่นฟองน้ำแกลบเพื่อให้รากนั้นได้ยึดเกาะได้นะครับ เรียกว่า soilless culture หรือ สอง ปลูกโดยไม่ใช้วัสดุปลูกแต่ให้รากพืชได้สัมผัสกับสารอาหารโดยตรง คำถามครับการปลูกพืชไร้ดินโดยไม่ใช้วัสดุปลูกมีชื่อเรียกภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
การปลูกแบบออร์แกนิคค่ะ
การปลูกแบบออร์แกนิกนะฮะ การปลูกแบบออร์แกนิกเป็นคำตอบที่ ไม่ถูกต้องฮะ ไม่ถูกนะครับโอกาสขโมยคะแนนมาแล้วครับอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคมครับสิบห้าวินาทีครับ
ไฮโดรโปนิก
ตอบว่าไฮโดร โพ นิกแล้วก็หัวเราะด้วยนะฮะแต่จะถูกต้องหรือไม่ฟังเฉลยจากผู้บริหารของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้คือไฮโดรโปนิกครับ พืชที่ปลูกโดยไม่ใช้ดิน มีข้อดีหลากหลายคือเรามั่นใจได้ว่าผักปลอดสารเคมีจากยาฆ่าแมลง ไม่มีสารตกค้าง ซึ่งแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรสวนผักครูเท่าไฮโดรโปนิกอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นที่ปลูกพืชไฮโดรโปนิกหลากหลายชนิดที่มีชื่อเสียง นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ปลูกสตรอเบอรี่ไฮโดรโปนิกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอีกด้วยครับ นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมแปลงปลูกอย่างใกล้ชิดได้นะครับ
ถูกต้องครับแปดสิบคะแนน แล้วก็จะได้เลือกภาพต่อไปด้วยครับอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคมเลือกภาพไหนครับ
ปุ๋ยออร์แกนิก ที พี ไอ
ปุ๋ยออร์แกนิก ที พี ไอ นะครับมาดูภาพกันครับ ชาวบ้านสมัยก่อนเนี่ยนิยมเลี้ยงหมาไว้เป็นเพื่อนเฝ้าบ้านแล้วก็ล่าสัตว์การวิ่งไล่ล่าของมันก็ต้องการมุดเข้าพงหญ้าป่าละเมาะมีการขุดรูกัดรากไม้เพื่อติดตามสัตว์ที่ล่านะฮะอันนี้คือแล้วแต่ว่าลักษณะนิสัยของสุนัขแต่ละพันธุ์คำถามครับ สุนัขไทยพันธุ์อะไรที่มีชื่อเสียงของจังหวัดตราดครับ
พันหลังอานค่ะ
หลังอานนะฮะยิ้มรอเลยนะครับนัทนรียิ้มเลยทำไมยิ้มฮะ
ก็เคยอ่านคำขวัญจังหวัดมา
เป็นคำขวัญของจังหวัดเลยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นยิ้มเลยนะครับพอถามมาแบบนี้จังหวัดตราดนะครับแต่จะถูกต้องหรือไม่ไม่รู้นะฮะต้องไปฟังเฉลยจากท่านผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้คือสุนัขไทยหลังอาน หรือที่ชาวบ้านเรียกกันทั่วไปว่าหมาหลังอาน เป็นสุนัขขนาดกลางขนสั้น หูตั้ง เป็นรูปสามเหลี่ยม ปลายจมูกสีดำ มีขนย้อนกลับที่กลางหลัง เป็นรูปต่างๆกัน ยาวไปตามแผ่นหลัง ซึ่งถือเป็นลักษณะเด่น สุนัขไทยหลังอานมีความแข็งแรง มีความว่องไว ฉลาดแสนรู้ อดทนต่อสภาพภูมิอากาศ ทั้งร้อนและหนาว เป็นสุนัขที่มีสัญชาตญาณของความเป็นนักล่าสูง และมีความซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อผู้เลี้ยงอีกด้วยครับ
ถูกต้องครับแปดสิบคะแนน และภาพสุดท้ายที่โรงเรียนบ้านค่ายต้องพยายามตอบให้ถูกเพื่อจะทำคะแนนตีตื้นขึ้นมานะครับเป็นภาพของ สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด plus โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับมาดูภาพครับ เกาะนี้เป็นที่รู้จักกันดีของจังหวัดสตูลอยู่ในทะเลอันดามันครับเป็นจุดรวมความงามทางธรรมชาติทั้งบนเกาะและในน้ำ ที่สำคัญครับยังมีความสำคัญในทางประวัติศาสตร์ของไทยเป็นอย่างยิ่งด้วยคำถามครับโรงเรียนบ้านค่ายได้ตอบนะฮะ เกาะใดในจังหวัดสตูลที่อดีตใช้เป็นทัณฑสถานเพื่อคุมขังนักโทษครับ เกาะอะไรครับ
เกาะตะรุเตาค่ะ
หันไปปรึกษาแป๊บหนึ่งตอบว่าเกาะตะรุเตา มั่นใจไหมครับ
มั่นใจ
แต่จะถูกต้องหรือไม่ต้องฟังเฉลยจากผู้อำนวยการภูมิภาคภาคใต้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือเกาะตาลูเตา ซึ่งในอดีตใช้เป็นคุกขังนักโทษทางการเมือง เนื่องจากเป็นเกาะที่อยู่ในทะเลลึก ปัจจุบันเกาะตาลูเตามีชื่อเสียงโด่งดังในด้านการท่องเที่ยวในระดับโลก ได้รับรางวัลมรดกแห่งอาเซียนจากยูเนสโก ซึ่งช่วยการันตีความสวยงามได้เป็นอย่างดี อุทยานแห่งชาติตาลูเตาประกอบด้วย สอง หมู่เกาะใหญ่คือ หมู่เกาะตาลูเตาและหมู่เกาะอดังลาวี ฤดูการท่องเที่ยวจะเปิดให้ท่องเที่ยวตั้งแต่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า พฤษภาคมของทุกปี
ถูกต้องครับแปดสิบคะแนน มาดูสรุปคะแนนทั้งหมดครับโรงเรียนบ้านค่ายจังหวัดระยองมีหนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนครับ โรงเรียนอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคมมีสามร้อยสี่สิบคะแนน คะแนนห่างกันมากทีเดียวแต่โอกาสจะพลิกกลับมาชนะก็ยังมีนะครับก็ยังไม่ถือว่าหมดโอกาสไปเลยเพราะว่าช่วงหน้าไม่มีคะแนนจำกัดอยู่ที่ว่าจะทำคะแนนเขียนคำภาษาอังกฤษได้เท่าไหร่ครับในช่วง English Quiz แต่ตอนนี้พักสักครู่ครับ
เวที คนเก่ง เวที คนเก่ง
ช่วง English Quiz
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
English Quiz กับครูเอพัชรีรักษาวงศ์ครับมาแล้ว
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ น้องๆ พร้อมแล้วเนอะที่จะกวาดคะแนนกันเต็มที่เลย
ตอนนี้เนี่ยทีมสีเขียวคะแนนนำอยู่ค่อนข้างมากครับสามร้อยสี่สิบต่อหนึ่งร้อยแปดสิบคะแนน
โอ้โห อย่าหมดกำลังใจนะคะ ทุกทีชอบภาษาอังกฤษไหมคะ
ชอบ
โอ้ถ้าชอบเนี่ยนะคะ ได้เปรียบเลยเนาะอ่า
ครับเพราะกติกาของเราก็คือเราจะมีตัวอักษรให้หกตัวนะครับจากนั้นให้น้องเขียนคำศัพท์โดยใช้ตั้งแต่สี่ตัวอักษรขึ้นไป สี่ ห้า หรือหกตัวอักษรจากหกเนี่ยมาเขียนคำภาษาอังกฤษให้ถูกต้องนะครับพร้อมกับเขียนคำแปลภาษาไทยให้ถูกด้วยเช่นกัน และพิเศษกว่านั้นคือถ้าใช้หกตัวอักษรมาเขียนคำแล้วถูกต้องเนี่ยจะบวกพิเศษให้อีกห้าสิบคะแนนเป็นโบนัสจากเดิมคำละยี่สิบคะแนน
มาดูกันค่ะ
มาเลยครับ
มี T R M I S แล้วก็ E vowels นะคะ
ครับ
สระมีความสำคัญมาก ๆ นะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เริ่มเลยค่ะ เขียนคำศัพท์ใหญ่ๆหน่อยแล้วกันนะคะจะได้เห็นกันชัดๆสะกดให้ถูกต้อง แปลให้ถูกต้องคำศัพท์บางคำมีหลายความหมาย ระวังนะคะตัวอักษรเนี่ยห้ามใช้เกินไปกว่าที่ปรากฏหกตัวนั้นนะคะ
ตัวอักษรที่มีในนั้นใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับเช่นถ้าหยิบตัว C มาใช้แล้วจะใช้ C สองตัวไม่ได้เพราะ C มีตัวเดียว
มีแค่ตัวเดียวใช่ค่ะ สะกดให้ถูกนะคะ
ใช่ ผ่านไปแล้วห้าสิบสองวินาที
ถ้าคิดไม่ออกนะคะลองใช้พื้นที่ข้างล่างเนี่ยเขียนเขียนเขียนไปก่อนก็ได้
อีกยี่สิบห้าวินาทีครับ
ความหมายเอาให้ถูกต้องนะคะบางคำศัพท์มีหลายความหมายนะคะไม่ต้องเขียนมาหมดนะคะแค่หนึ่งความหมายก็พอเขียนตัวใหญ่ๆค่ะ
หมดเวลา
หมดเวลาหมดเวลา
ได้คำค่อนข้างน้อยนะฮะ
เสียดายมากเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคำที่ปรากฏอยู่ชัดเจนมากเนี่ย
ครับ อืม
แค่เอา M ออกมาเนี่ยมันก็ได้ไปหนึ่งคำแล้วนะคะ
อ่ะเราไปตรวจให้คะแนนกันดีกว่าทีมสีแดงก่อนแล้วกันครับ
สีแดงก่อนอะไป
โรงเรียนบ้านค่ายนะฮะ
time คำนี้อ่านออกเสียงว่า time นะคะไม่ใช่ time
อืม
เป็นสระไอ time เวลาถูกต้องค่ะ site คือสถานที่ถูกต้องค่ะ timer จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ timer คืออุปกรณ์หรือว่าสิ่งที่จับเวลา
อืม
เนี่ยมันเสียดายตรงนี้นะคะว่าการแปลเนี่ยมันยังไม่เป๊ะ
ใช่
เราให้ไม่ได้นะคะแปลว่าทีมนี้ได้ไปสองคำ
สี่สิบคะแนนครับ ลองดูอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคม
ฝั่งนี้เนี่ยนะคะมีคำว่า time เวลาถูกต้องนะคะ
ครับ
ฝั่งนี้เทอมแปลว่าเทอมจริงๆแล้วมันคือภาคเรียนหรือว่าเป็นภาคอย่างนี้ไปนะคะแต่ว่าเราอนุโลมเราให้นะคะโอเคมีคำว่า trim trim จริงๆแล้วการ trim เนี่ยนะคะมันคือการเล็ม ตัดผมเนี่ยนะคะก็คือไม่ได้ตัดเยอะแค่เล็มปลายออกตรงที่มันแตกปลาย ตัดแต่งพอได้ไหม
อืมก็ได้นะความหมายก็ยังถูกต้องอืม
ได้ไหมอืมเนอะมันก็เหมือนแบบว่าไม่ได้ตัดแบบชึบออกหายไปนะมันก็
ครับ
ตัดแต่งเนอะให้นะคะโอเค
อืม สองกับหนึ่งนี่เป็นสาม สามคำหกสิบคะแนนครับ มาดูสรุปคะแนนทั้งหมดครับผลการแข่งขันในวันนี้ครับโรงเรียนบ้านค่ายจังหวัดระยองมีสองร้อยยี่สิบคะแนนเป็นรองแชมป์ประจำสัปดาห์ทุนการศึกษา สามพัน บาทครับยินดีด้วย โรงเรียนอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคมจังหวัดอ่างทองครับมีสี่ร้อยคะแนนเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์ทุนการศึกษา ห้าพัน บาทครับ
เวที คนเก่ง
ทำไมวันนี้ถึงได้คำกันน้อยครับครูเอกคิดว่าเป็นเพราะอะไร
ไม่แน่ใจน้องๆคิดว่าอะไรคืออุปสรรค
ยากไปเหรอ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้น
แล้วก็คิดไม่ทันด้วยค่ะ
ตื่น
อืม
พอหมดเวลาแล้วคิดได้อีกหลายคำ
เต้นคิดไม่ทัน
อ๋อ
เลยค่ะ
แล้วก่อนที่จะมาแข่งกันในวันนี้ค่ะได้ฝึกกันที่บ้านไหมฝึกกันเองไหม
เปล่าค่ะ
เนี่ยแหละนะคะ
อืม
แนะนำกันเลยนะคะว่าใครสนใจเนี่ยอยากจะมาสมัครเล่นนะคะเวทีคนเก่งเนี่ยควรที่จะเล่นกันเองฝึกกันเองแล้วก็กดดันตัวเองโดยการจับเวลานะคะ
ครับ อืม อืมเหมือนจริงเลยนะฮะ
เหมือนจริงเลยเวลามาตรงนี้เนี่ยจะได้ไม่ตื่น
ให้เพื่อน ให้เพื่อนหรืออาจารย์เนี่ยเลือกตัวอักษรให้มีสระสักอย่างเงี้ยหนึ่งหรือสองตัว
ถูก ถูก
อ่าลองดู
ใช่ นะคะนั่นคือเคล็ดลับอย่างหนึ่งแต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ย
ครับ
bonus word นะคะหรือว่าคำศัพท์ที่สะกดด้วยทั้งหมดหกอักษรเนี่ยวันนี้ไม่ออกนะคะจริงๆแล้วเนี่ย
อืม ครับ เป็นคำยากเหรอครับ
ไม่ยากเลยเนาะ
คือคำว่าอะไรครับ
M I S T mist นี่ก็หนึ่งคำแล้วนะ
อืมฮะ
ละออง
เออใช่ได้อีกหนึ่งคำสี่
ใช่ไหม mist เติม E R ไปเป็น Mister
โอ้คำง่ายมากเลย โอ
Mister
้
อ่า
ad
Mister Ad yes that's right okay ไม่ยากเลยเนาะ
อืม ไม่ยากเลยใช่ไหมมิสเตอร์รู้ไหมคำนี้รู้ใช่ไหมฮะ
เนาะ
แหมรู้ทุกคนแต่
ความหมายแปลได้ด้วย
แหมนึกไม่ออกนะฮะ
อืม
อ้าวอาจจะด้วยความกดดันต่างๆแต่ครูเอกก็แนะวิธีการไปแล้วที่จะฝึกฝนตัวเอง
ค่ะ ค่ะ ใช่
หรือใครจะเอาวิธีนี้ไปฝึกตัวเองเพื่อจะรู้คำศัพท์มากๆขึ้นก็ได้
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะ miss
ใช่
แล้วต่อด้วย er ได้อีกคำหนึ่ง
ถูกต้อง
อย่างนี้นะฮะ
นะคะ
อืม
เอาล่ะแล้วพบกันใหม่เนาะในสัปดาห์หน้าวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ
ครับ ใช่ครับเราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ